สวัสดีค่ะ พบกับอู่ช่างบอยมหาสารคามจ้ามื้อนี้อู่ช่างบอยเอาพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีจ้าคันนี้จะเป็นรุ่นเพลากระบะบ่ดำค่ะ ขนาดจะกว้างอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบค่ะยาวอยู่ที่สามเมตร สูงอยู่ที่เมตรหนึ่งคันนี้ลูกค้าสั่งเป็นแบบฝาข้างเชื่อมตายจ้า ราวบนก็เชื่อมตาย อันนี้จะเปิดได้เฉพาะด้านท้ายเด้อค่ะ ข้อดีของมันก็คือแข็งกว่ารุ่นที่เปิดได้แน่นอนจ้ะ เพราะมันเชื่อมตาย คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณสามตันบ่เกินสามตันห้าเด้อค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นด้านนอกสีเขียวมิ้นท์จ้า ด้านในเป็นกระบะสีแดง ถ้าเกิด เอฟ ซี คนใดที่เห็นคลิปวิดีโอของอู่ช่างบอยคลิปนี้สนใจรุ่นนี้ก็สามารถโทรจองกับช่างบอยได้ค่ะ คันนี้ช่างบอยขายอยู่ที่สามหมื่นหกพันบาทจ้า เบอร์โทรช่างบอย ศูนย์หกสอง สามสี่หนึ่ง เจ็ดสี่สี่หนึ่งจ้า
สีมาใหม่ครับ
คันนี้ก็จะเปิดได้เฉพาะด้านท้ายเด้อค่ะ ลูกค้าสั่งให้เชื่อมตาย มันจะแข็งกว่ารุ่นที่เปิดได้แน่นอนจ้า ช่างบอยก็จะเฮ็ดราวด้านบนมาให้เพื่อลูกค้าบรรทุกของสูง นี่ค่ะ เปิดได้ตามคลิปไปเด้อจ้า ทุกคันจะติดเทปสะท้อนแสงมาให้ค่ะ เพราะว่าลูกค้าบ่ได้ใส่ไฟกลางคืนมันก็จะเรืองแสงนะจ๊ะ มันจะสะท้อนแสง คันนี้จะใส่รางน้ำหนาซี่เป็นโตคัสซี่ค่ะ เดี๋ยวจะพามาชมไกลๆค่ะ ซับดามให้เชื่อมให้แข็งแรงแน่นอนจ้ะ ข้อลากนี่ก็จะวิจัยเป็นวงกลมนะคะ ขาตั้งเป็นแบบเกลียวปรับ คันนี้จะใส่เพลานิสสันบิ๊กเอ็มนะคะ ของอู่ช่างบอยจะซับดามให้นี่ค่ะ ค้ำหัวค้ำท้ายให้แข็งๆเลยจ้ะ มีกล่องเครื่องมือให้ค่ะ มีหมวกมีบันไดให้ ด้านบนนี่ก็ลูกค้านั่งได้วางของได้แล้วจ้ะ สีเขียวมิ้นท์